เบาๆลูก
ป๊ามานะ
จุ๊บป๊ายังเหรอลูก
แล้ว
แล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนแล้ว
ไปเลยตนไม่ตน เล่นอยู่ครับป๊าน้องเล่นอยู่ เล่นเขาป้อนข้าว ลงนี้เหรออันนี้ก็ได้ไหม เบาๆนะ เออ
มันเป็นหิน
มันเป็นหิน
ครับมันเป็นหินเออ
มันเป็นหิน
ครับอันนี้ขึ้นทางไหน
ป๊าไปแล้วนะ
ป๊าไปแล้วนะลูกบายอ่ะ Goodbye ป๊ายัง Love you ยัง Love you ลงดีๆลูกลงดีๆ ไปดูป๊าป๊าไปดูบายบายป๊าป๊าบายบายเดินไปบายบายป๊าป๊า บายบายป๊าป๊าไปก่อน
ป๊าไปก่อน
เออป๊าเล่นต่อเล่นต่อ
ป๊าไปแล้ว
ป๊าไปแล้ว
มาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่